นะครับ แนวทางเนาะ เอาเป็นแนวทางนะครับ สูตรนะครับเนาะ หมักหนูแล้วอบนะครับเนาะ ให้มันเหลือง ให้มันน่ากินจังซี่นะครับเนาะ หรืออบแล้วให้มันกรอบเนาะ หลายๆคนอบแล้วสีสันบ่น่ารับประทานจังซี่นะครับ ในกล้องอาจจะคือเป็นสีแดงๆเนาะนะครับเนาะ ภายนอกเป็นสีเหลืองๆนะครับเนาะ อันนี้นะครับเฮา นี่นะครับเนาะ มันน่ากินบ่นะครับเนาะ มันกรอบขนาดใดนะครับ สีสันนะครับ น่ารับประทานจังซี่บ่นะครับเนาะ ผู้เฮ็ดอยู่ทางบ้านเด้อนะครับเนาะ อันนี้มันฟ้าครึ้มจักหน่อยครับผม ฟ้าครึ้มจักหน่อยเนาะ มันก็เลยเป็นสีจังซี่นะครับเนาะ แต่ว่าผมเบิ่งในกล้องเนาะครับเนาะ เป็นสีแดงๆนะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ทางเฮานะครับ ออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ อ้อยๆ แต่ว่าในกล้องเป็นสีแดงๆเนาะ นี่นะครับเนาะ นะครับ ก็เฮานะครับสิอบให้กรอบจังซี่นะครับเนาะ เฮาก็ต้องมีสูตรหมักเนาะ สูตรหมักเฮาก็ตวงเอาเด้อนะครับเนาะ ตวงเอาว่าเฮาใส่หนูจักโตนะครับเนาะ กะเฉลี่ยกะห้าโตนะครับเนาะ ห้าโตต่อ 1 ช้อนโต๊ะก็ว่ากัน
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นเนาะนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาบอกนะครับ แนวทางเนาะ เอาเป็นแนวทางนะครับ สูตรนะครับเนาะ หมักหนูแล้วอบนะครับเนาะ ให้มันเหลือง ให้มันน่ากินจังซี่นะครับเนาะ หรืออบแล้วให้มันกรอบเนาะ หลายๆคนอบแล้วสีสันบ่น่ารับประทานจังซี่นะครับ ในกล้องอาจจะคือเป็นสีแดงๆเนาะนะครับเนาะ ภายนอกเป็นสีเหลืองๆนะครับเนาะ อันนี้นะครับเฮา นี่นะครับเนาะ มันน่ากินบ่นะครับเนาะ มันกรอบขนาดใดนะครับ สีสันนะครับ น่ารับประทานจังซี่บ่นะครับเนาะ ผู้เฮ็ดอยู่ทางบ้านเด้อนะครับเนาะ อันนี้มันฟ้าครึ้มจักหน่อยครับผม ฟ้าครึ้มจักหน่อยเนาะ มันก็เลยเป็นสีจังซี่นะครับเนาะ แต่ว่าผมเบิ่งในกล้องเนาะครับเนาะ เป็นสีแดงๆนะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ทางเฮานะครับ ออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ อ้อยๆ แต่ว่าในกล้องเป็นสีแดงๆเนาะ นี่นะครับเนาะ นะครับ ก็เฮานะครับสิอบให้กรอบจังซี่นะครับเนาะ เฮาก็ต้องมีสูตรหมักเนาะ สูตรหมักเฮาก็ตวงเอาเด้อนะครับเนาะ ตวงเอาว่า เฮาใส่หนูจักโตนะครับเนาะ กะเฉลี่ยกะห้าโตนะครับเนาะ ห้าโตต่อ 1 ช้อนโต๊ะก็ว่ากันไปนะครับ ชูรสนะครับเนาะ รสดีนะครับเนาะ แล้วก็เกลือนะครับเนาะ อาจจะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะคือกันนะครับ สูตรหมักผมก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วเฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มเอานะครับเนาะ เฮาสิไปใส่อันอื่นหลายกว่านี้นะครับ ไปใส่ซีอิ๊ว ไปใส่ซอส ไปใส่ซีอิ๊วอิหยังก่อนล่ะ ซีอิ๊วขาวนะครับ คันไปใส่หลายนะครับ สีมันก็จะคล้ำนะครับเนาะ ซอสก็ไปใส่หลาย สีมันก็จะคล้ำ คล้ำจังใดนะครับ คล้ำจังใด คล้ำจังซี่ครับผม นี่นะครับ นี่คล้ำจังซี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ถ้าใส่ซอสกับซีอิ๊วหลาย มันก็จะคล้ำจังซี่นะครับเนาะ มันก็บ่น่ากินปานใดนะครับเนี่ยนะครับ สีมันจะคล้ำจังซี่เนาะ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดถูกวิธีนะครับเนาะ เนี่ยอบประมาณหนึ่งนะครับเนาะ อบมันบ่ออกมาเหลืองสีดอกนะครับ เฮาก็ปรุงแต่งเอานะครับ อาจจะเป็นสีผสมอาหารหรือว่าขมิ้นนะครับเนาะ พอให้ทามันเหลืองมันแดงออกมาจังซี่ ให้มันสีสันน่ารับประทานจังซี่เนาะ อันนี้ก็ โอ้ คันว่าโตละ 150 บาท 170 บาท มันก็พอกินนะครับเนาะ มันก็พอกิน มันก็กรอบนุ่มๆ ปานไก่ย่างพุ้นเด้นะครับเนาะ นะครับ ก็คือนะครับ การหมักนะครับเนาะ การหมักผมจะบ่ค่อยเน้นปานใดนะครับ ก็ชูรสรสดีธรรมดานะครับเนาะ หรือใส่ซอสนะครับ เฮาก็หมักประมาณ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับเนาะ หมักพอมีรสชาตินะครับเนาะ เน้นไปทางเกลือก็ได้เนาะ อาจจะออกเค็มๆ จักหน่อยนะครับ แล้วก็นัวๆ ลิ้นผ่านรสดีครับ นัวๆ ลิ้นผ่านชูรสเนาะ คันเฮาใส่อย่างอื่นหลายนะครับเนาะ มันจะเฮ็ดให้หนูมันคล้ำนะครับเนาะ มันจะเฮ็ดให้หนูมันสีแหล่ ไอ้พวกเป็นซอส เป็นวัตถุดิบที่นะครับ เป็นสีสันนะครับเนาะ ซีอิ๊วขาวคือกัน ถ้าใส่หลายนะครับ ก็สิแหล่นะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ ก็เลยบ่เน้นให้ใส่นะครับเนาะ เน้นให้ทานะครับเด้อ นะครับ หมักนะครับผม เนี่ย จั่งพวกนี้เนาะ ถ้าเฮาหมักเนี่ยนะครับ คือหมัก ถ้าหมักใส่ซอสนะครับ มันสิเป็นจั่งซี้นะครับเนาะ มันจะบ่น่ารับประทานนะครับเนาะ หมักบ่คือกันนะครับ มันบ่เหลืองห่วยๆ นะครับ คือจั่งซี้ คือจั่งหมูหันนะครับเนาะ อันนี้นะครับ ผมอบมื้อละ 16 โตนะครับนี่ อันนี้เช้านะครับเนาะ เช้า 8 โตนะครับเนาะ แลง 8 โตนะครับ เป็นหยังคืออบช่วงนี้นะครับ ไม้แขวนบ่ทันมานะครับเนาะ ไม้แขวนบ่ทันมาก็เลยอบประมาณนี้เนาะ นะครับเนาะ ก็บ่เน้นนะครับ บ่เน้นเป็นเครื่องหมักนะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็ ถ้าเฮาหมักเบิ่งแล้ว เฮาก็ต้องอบเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันอบแล้วนะครับ มันสุกแล้ว มันกรอบ มันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ บ่แม่นว่าไปหมักซะโดยดีนะครับ สุดท้ายออกมา อบออกมานะครับเนาะ แหล่นะครับเนาะ สีสันบ่น่ารับประทานนะครับเนาะ อันนี้ก็ เฮาก็เครื่องปรุงนะครับเนาะ พื้นฐานนะครับ ชูรส รสดี แล้วก็เกลือนะครับเนาะ เพื่อให้มันมีรสชาติเนาะ ในลักษณะแบบนั้นแล้วก็นะครับ เฮามาเติมแต่ง อาจจะเป็นขมิ้นชันนะครับผม ขมิ้นชันปะนะ ขมิ้นเหลืองนะครับ ขมิ้นเหลืองเป็นผงนะครับเนาะ อันนี้เป็น สีเหลืองเนาะครับเนาะแต่ว่ากล่องมันออกเป็นแดงๆนะครับเนาะเนี่ยขมิ้นเหลืองเป็นผงมาทาหรือสีผสมอาหารสีเหลืองอ่อนสีเหลืองแก่ก็ว่ากันไปแต่ต้องมาทาลงเบิ่งก่อนนะครับเนาะเขาต้องหัดว่ายน้ำเนี่ยครับหัดว่ายน้ำซุมื้อนะครับเนาะหัดไปหัดไปนะครับเนาะมันก็สิว่ายเก่งไปเองนะครับเนาะบ่แม่นว่าอยู่ซื่อเขาสิว่ายน้ำเป็นเลยนะครับเนาะผมคือกันก็ต้องค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเนาะก็ค่อยปรับปรุงไปนะครับมันจะเก่งไปเองจากผมขายมื้อละ9 โต 10 โตนะครับเนาะผมก็เริ่มมาขายเป็นมื้อละนะครับ17 18 โตนะครับก็คือเช้า8โตแลง8โตนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับบางเที่ยกับมื้อตะเวนนะครับเนาะนะครับก็เริ่มจากหยังนะครับเขาก็เริ่มจากศูนย์เริ่มค่อยๆว่ายน้ำนะครับเนาะค่อยๆหัดนะครับเนาะนะครับเมื่อเขาเครื่องปรุงนะครับเขาได้นะครับก็คือเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ มาแต่งสีสันก็คือมาทาสีสันเป็นตะกินจักน้อยนะครับในลักษณะแบบนี้ที่ว่า ผม ใส่นะครับเนาะ ใส่อันนั้นเด้อนี่ก็คือ ใส่นะครับเนาะ สีผสมอาหารนะครับเนาะเป็นสีเหลืองอ่อนแต่ถ้าผู้บ่ใส่ก็ได้ครับผมผู้บ่ใส่ก็ได้เนาะก็บ่ผิดครับผมก็ใส่ได้บ่ใส่ก็ได้คือกันแต่นะครับแต่ก็คือว่าสีสันมันก็จะบ่เป็นที่ละน่ารับประทานปานใดนะครับเนาะมันสีสันมันสิบ่ได้สวยได้งามจังซี่เนาะก็กับหนูอยู่นะครับเนาะส่วนการอบนะครับเนาะผมจะอบจนกว่านะครับมันจะสุกนะครับจนกว่าหนังมันจะแห้งนะครับหรือหนังมันเคาะดัง นะครับกรอบๆนะครับเนาะดังป้องๆพุ่นละนะครับเฮาก็จังมาพลิกนะครับเนาะอบ เฉพาะทางหลังเลยนะครับเนาะทางหน้าบ่ต้องมาพลิกใส่นะครับนอกจากจะมาโจไฟไว้จังซี่จังมาพลิกทางหน้าใส่นะครับเนาะบ่นั้น ถ้าเฮาพลิกไปพลิกมานะครับหนูมันจะบ่กรอบนะครับหนูเฮามันจะซีดมันจะแห้งซีดแห้งจังไดนี่แหละครับถ้าพลิกไปพลิกมามันก็จะซีดแห้งจังซี่นะครับเนาะเนี่ยมันก็จะซีดแห้งจังซี่ครับคือจังมันอบหลายมื้อนะครับเนาะเนี่ยมันจะซีดแห้งจังซี่แต่ถ้านะครับเฮาอบนะครับเฮาดังไฟใส่ให้มัน แห้งๆเลยนะครับคิดว่าแห้งปานใดก็คือ คิดว่านะครับเนาะ ไฟในข้างล่างนี่ให้มันเต็มเตานะครับเพื่อที่จะเร่งให้มันสุกเร็วนะครับก็คือภายใน30นาทีหรือภายใน1ชั่วโมงให้สุกนะครับเนาะอย่าไปอบ 2-3 ชั่วโมงนะครับเนาะถ้าเขาอบ 2-3 ชั่วโมงนะครับมันจะเฮ็ดให้หนูนะครับมันรีดมันหมดแล้วมันจะแห้งนะครับเนาะแล้วมันจะบ่น่ากินนะครับแล้วก็หนูนะครับ มันจะน้ำมันมันจะไหลแล้วหนูมันจะแห้งมันจะซีดคือจังซี่นะครับเนี่ยมันบ่น่ากินถ้าอบโดนนะครับเนาะถ้าอบโดนมันจะเป็นจังซี่นะครับเนาะอันนี้คือเฮ็ดได้เบื้องหนึ่งอบโดน2วัตถุดิบนะครับในการปรุงเนี่ยถ้าสีสันมันคักเกินไปนะครับมันจะ สีสันบ่น่ารับประทานปานใดนะครับเนาะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเฮาอบได้นะครับคือเวลามันได้ประมาณ30นาทีหรือประมาณ1ชั่วโมงนะครับหนังมันก็จะกรอบพอดีนะครับเนาะ มันก็จะบ่ไหม้นะครับเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งไฟนำนะครับเบิ่งไฟจังไดก็คือ คอยเปิดเบิ่งทุก20นาทีทุก30นาทีก็ว่าไปนะครับเนาะ นี่แหละนะครับ เฮาก็เติมเทื่อเดียวหรือเติมสองเทื่อแล้วก็ค่อยมาพลิกเบิ่งนะครับเนาะ แต่อย่า บ่แนะนำให้อบไฟน้อยๆ อุซูซุอันนี้นะครับ หาไฟส่ำนี้บ่แนะนำนะครับ ก็คือมันจะเฮ็ดให้หนูแห้งนะครับเนาะ มันจะบ่เฮ็ดให้หนูกรอบเนาะ เพราะมันจะออกเรื่อยๆ เพราะหนูมันมีความร้อนเรื่อยๆ นะครับเนาะ แต่ถ้าอยากให้มันกรอบเลย นะครับเนาะ ก็คือเอาหนูใส่ใหม่ๆ นะครับเนาะ แล้วก็ เอาไฟ เอาถ่านให้ได้หลายนะครับเนาะ ก็เบิ่งอุณหภูมิไฟนะครับ เมื่อถ่านให้มันแดง ถ่านแดงแล้วนะครับเนาะ เฮาก็เอาหนูใส่แล้วก็ค่อยๆ เบิ่งทุก 20 นาทีหรือ 30 นาทีนะครับ เน้นให้หนังมันกรอบก่อนนะครับเนาะ เมื่อหนังมันกรอบแล้ว เฮาก็จั่งมาแต่งสีสันนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเด้นะครับเนาะ หลายๆ คนหมักออกมาหรือว่าอบออกมานะครับ สีสันบ่แม่นจั่งซี้ เพราะว่า ยังนะครับ หัดว่ายน้ำใหม่อยู่นะครับเนาะ หัดว่ายน้ำใหม่ เฮาก็ต้องเปลี่ยนท่าไปเรื่อยตั๊วนะครับ ฝนตกเฮาก็ต้องว่ายแฮงขึ้นนะครับเนาะ บางเทื่อมันก็ซัดก็คือมาหม่องเก่า มันก็เป็นธรรมดานะครับ ของการว่ายน้ำเนาะ หนูคือกันนะครับเนาะ บางมื้ออบงาม บางมื้ออบบ่งาม มันก็เป็นธรรมดา แต่เฮาเฮ็ดสักพักหนึ่งนะครับเนาะ เฮาก็สิชินนะครับ เฮาว่ายน้ำสักพักหนึ่งนะครับ เฮาก็สิเก่งไปเองนะครับ มันเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ก็เอาแนวทางมาเว้าให้ฟังนะครับเนาะ ของผมนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเห็นสาขา 2 นะครับเนาะ เราจะไปเห็นสาขา 2 เด้อนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เน้นย้ำเสมอนะครับ สำหรับเตาข้างล่างนะครับเนาะ เห็นหลายๆ หม่องหลายๆ คนนะครับ เอาเตาใส่ฟืนนะครับ ก็คือเตาที่มีถ่านเตายื่นออกมา คือเตาใส่ฟืน มันตั้งบ่ได้เด้อครับในโอ่งนะครับเนาะ บ่คือเตาใส่ถ่านแบบนี้เนาะ มันจะเฮ็ดนะครับให้นะครับเนาะ อุณหภูมิในเตาบ่คงที่ หรือความร้อนในเตาบ่สูงมากพอนะครับเนาะ หรือว่าตัดถ่านเตาแล้วตั้ง บ่ดีนะครับเนาะ ความร้อนมันออกได้นะครับ เป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้นะครับเนาะ อบโดนนะครับเนาะ เสียเวลาเนาะ แล้วก็นะครับ หนูมันจะแห้งไป บ่น่ากินนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ฝาเตานะครับเนาะ ฝาเตาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของผม ฝาเตานะครับบ่ได้นะครับเนาะ ผมก็เลยใส่ถาดนะครับ ผมกำลังสั่งฝาเตาอยู่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ฝาเตาบ่ได้คือหยังนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ เนี่ย ฝาเตาบ่ได้กันนะครับเนาะ นะครับ ฝาเตาบ่ได้ก็คือมันใหญ่โพดนะครับเนาะ มันใหญ่โพด มันต้องพอดีนะครับ เพราะนั้นอากาศมันออกได้นะครับเนาะ หนูมันก็บ่ฮ้อนนะครับเนาะ เนี่ย เป็นในลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะครับเนาะ ฝาเตามันใหญ่โพด เบิ่งข้างๆ นะครับ บ่ได้จังซี่นะครับเนาะ เปดออกจังซี่นะครับเนาะ หนูเฮาก็สุกยากคือกันนะครับเนาะ อันนี้ผมเอาไว้ถ้าปิดก่อนนะครับ ปิดไว้จังซี่นะครับ ย้านคนมาบายนะครับเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้มาปกไว้นะครับเนาะ แล้วก็ผ้าวางไว้จังซี่นะครับ ยามเขาจับมันจังสิบ่ฮ้อนเนาะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ฝาเตาที่ดีนะครับเนาะ นี่คือฝาเตาที่ดี มันต้องมิดชิดจังซี่เนาะ นะครับเนาะ หนูเฮาถึงจะกรอบนะครับเนาะ หนูเฮาถึงจะ สุกไวนะครับเนาะ สุกไวแล้วก็ จะเฮ็ดให้นะครับหนูเฮามันบ่แห้งนะครับเนาะ บ่เสียเวลาในการอบ อาจจะ 30 นาที อาจจะ 1 ชั่วโมงนะครับเนาะ มันขึ้นอยู่กับเตาเฮาพร้อม ขึ้นอยู่กับถ่านที่ว่าเฮาใส่นะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับฝาเตาที่จะเฮ็ดให้หนูเฮามันออกมากรอบนะครับเนาะ สีสันน่ารับประทานน่ากินนะครับเนาะ บ่แม่นว่าอบซื่อๆ เด้นะครับเนาะ ก็อบคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีเคล็ดลับ มีวิธีนะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะ มันก็เป็นทำเลนะครับเนาะ ที่ผมบอกแล้ว ก็คือผมยึดนะครับเนาะ ป้ายนะครับเนาะ ก็คือพู้น พู้นเห็นบ่ครับ เห็นแสงมอไซค์อยู่ไกลๆ พุ้นเนาะ ป้ายผมอยู่ทางพุ้นนะครับเนาะ มาเรื่อยๆ นะครับเนาะ ก็คือให้คนฮู้แต่ไกลนะครับ บ่แม่นว่าขี่มาจ่อๆ เอาเจาะ 500 เมตร 200 เมตร 100 เมตร เขามาเบรกจึกนะครับ บางเทื่อเขาก็ขี่กายนะครับเนาะ เขาก็ต้องมีกลยุทธ์จักหน่อยในการตั้งป้ายนะครับ ก็ต้องตั้งไกลกว่ารถที่แล่นมานู่นนะครับเนาะ ให้เพิ่นเห็นมาแต่ไกลนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นแหละครับ ป้ายนะครับ คือนะครับ ผมเน้นตัวหนังสือที่มันเด่น สีสันที่มันเด่น ผมบ่เน้นฟาร์มผม เพราะว่าผมบ่ได้ขายฟาร์มนะครับเนาะ ผมขายหนูนะครับเนาะ ผมบ่ได้เน้นโอ่ง เพราะผมบ่ได้ขายโอ่ง ผมขายหนูนะครับเนาะ ผมบ่ได้เน้นรูปหนูปานใดนะครับ ก็มีนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าเน้นตัวหนังสือให้มันอ่านออกนะครับเนาะ บ่แม่นใส่แต่รูปอิหยังไป เขียนเต็มอยู่ หนูสด หนูสะอาด หนูนั่นหนูนี่ก็เขียนไปนะครับเนาะ สุดท้ายป้ายอ่านบ่ออก มีแต่ตัวหนังสือนะครับเนาะ เห็นหลายหม่องเนาะ เมืองของผมโลดนี่ เอาจอน้อยๆ เนี่ย เข้าใจดี เบิ่งป้ายหนูนาผม หนูอบ หนูสด หนูสะอาดอร่อยนั่น เขียนส่ำนั้นละนะครับ บ่ต้องใส่ชื่อฟอกชื่อฟาร์มให้มันหลายดอกนะครับเนาะ คันหลายเต็มไปหลายนะครับ มันก็หกป้าย มันก็เบิ่งบ่ออกนะครับ เขียนไปมันบ่สะดุดตานะครับเนาะ แต่คันผู้ใดขี่เบิ่งเห็นแล้วเห็นป้ายผมนะครับ สามารถเหลียวเห็นตั้งแต่ 500 เมตร แต่มองไกลเนาะครับเนาะ ถ้าหยับออกมาจักหน่อยเนาะ แบบนี้นะครับเนาะ ทำเลมันก็เหมาะสมนะครับ หมู่หนึ่งมันก็ 10 กว่าตัวขึ้นถึง 15 ได้นะครับเนาะ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่รอบบ้านนะครับเนาะ หรืออยู่ในชุมชน ถ้านะครับ เฮาอบดีก็จริง เฮาเฮ็ดหนูสวยก็จริง เฮ็ดหนูขาว เฮ็ดอร่อย เฮ็ดหยังแซ่บหมด แต่ว่าการจัดการนะครับ ร้านนะครับ บ่สะดุดตานะครับเนาะ หม่องจุดสนใจคนมันก็น้อยนะครับ คือจั่งผมเนี่ยนะครับ เนี่ยผมนะครับ ยังเริ่มต้นใหม่แม่นบ่อยู่ซื่อนี่เนาะครับเนาะ ก็ยังมีแต่แค่มีโอ่งนะครับ ให้มาเป็นจุดเด่นก็คือป้าย ก็คือโอ่งเนาะครับเนาะ หม่องทำเลเฮาริมถนนก็จริง แต่ว่าก็คือนะครับเนาะ เฮายังจัดสรรร้านบ่ทันได้ดีปานใดนะครับเนาะ เฮาก็ต้องรอเวลานะครับ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับ ตามทุนตามกำลัง แต่ว่ามันต้องมีจุดขายกับของก่อนนะครับ เฮาต้องขายหนูเฮาให้ได้ เฮาต้องขายตัวตนของเฮาให้ได้ก่อนนะครับเนาะ เฮาจึงสิขายของดีนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันขึ้นอยู่กับการเริ่มต้นครับผม มันขึ้นอยู่กับการเริ่มต้น หนูจะอบแซ่บบ่แซ่บนะ มันขึ้นอยู่กับเฮานะครับ อบมาแล้วนะครับ ลูกค้าชิมก็ต้องถามลูกค้าว่ามันผ่านบ่นะครับเนาะ เพิ่งเริ่มอบใหม่เป็นจั่งใดแนะนำแหน่นะครับเนาะ ต้องพูดคุยจั่งซั้นเด้นะครับ บ่แม่นว่าก็ของเฮ็ดแซ่บเฮ็ดกรอบเฮ็ดอร่อยแล้วเด้นะครับเนาะ ก็เอาแนวทางมาพูดคุยกัน จั่งผมเนี่ยครับ ขายมาได้ประมาณ10กว่ามื้อเนี่ยผมก็จะถามลูกค้าตลอดไปยังไดมาซื้อซ้ำอาจแซ่บบ่ก็ได้จาก1ตัวเป็น3ตัว4ตัวได้บอกต่อได้ถ่ายรูปจังซี่นะครับเนาะคือหมูหันบ่นะครับเฮาก็ต้องถามต้องพูดคุยกับลูกค้าเนาะในลักษณะแบบนั้นเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าได้บอกต่อให้ได้บอกว่าอยู่นี่เพิ่นขายหนูสดพร้อมตัวหนูส้มแดะ อบมากะสีสันน่ารับประทานนะครับเนาะหนูสดกะถอนขนออกดีนะครับหนังบ่ลอกนะครับมันเป็นในลักษณะแบบนั้นให้บอกต่อกันได้นะครับเนาะมันถึงสิเป็นจุดขายของเฮานะครับเนาะแต่ทำเลเฮาก็คือต้องสามารถนะครับขายให้ได้สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาสำหรับคนที่แล่นรถผ่านจังซี่นะครับเนาะให้มันสะดุดตาเลยนะครับเนาะบ่แม่นว่า สิขายนะครับเนาะเฉพาะลูกค้าประจำนะครับเนาะเฮาต้องขายขาเพิ่นขาจรที่แล่นผ่านพร้อมนะครับเนาะให้มันดีนะครับเนาะคืออย่างผมเนี่ยนะครับถนนสองเลนนะครับเนาะผู้ใดขี่ไปเลี้ยวมากอะได้เลี้ยวเบิ่งนะครับเนาะเพราะว่ามันสะดุดตายิงมาแต่ไกลนะครับเนาะแห่งเดสะดุดตานะครับยิงมาแต่ทางไหนนะครับเนาะทางผีนะครับเนาะทางผีมันก็อาจจะมีต้นไม้บังนิดหน่อย นะครับเนาะแต่ เอามาทางผีนะครับเนาะเฮาก็สิสะดุดตามันแต่ไกลเพราะว่าไปผมเป็นจุดเด่นเนาะเห็นบ่เนี่ยแล้วห้อยๆนะครับ3-4ป้ายก็ อันนั้นคือป้ายน้อยเขียนเป็นกลยุทธ์นะครับเนาะเป็นกลยุทธ์นะครับเนาะอันนี้ก็ เป็นร้านนะครับเนาะก็เอามาฝากเด้อนะครับเนาะฝนเริ่มสิไหลแล้วนะครับผมเริ่มไหลแล้วนะครับเนาะก็ฝากติดตามกับผมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้กับผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็ อีหยังกะติชมกันละกันนะครับว่าสิเว้าหลายเติบอยู่แต่ว่าฝนไหลแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่ครับเม็ดฝนเนาะก็ มื้อนี้นะครับเนาะหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งซื้อขึ้นแต่ว่าพุ่นน่ะสิ 5,000 เด้อสิ50,000พุ่นน่ะ
ขึ้นก็ได้ ซื้อขึ้นกลับอยู่
ซื้อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งแม่
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น อืมยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเหมือนนี่เลี้ยใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเหมือน
แต่จนตอนจะ
ครับกาว่าจะอยู่ประมาณสัก2 กงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
โกงหมดพอดีเลย
สามกงผม30 กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500 โต
อ่ะแล้วก็กงก็อยู่นั่นสองกงบ่เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันสิบ่โตล้มย้ำเรียน
บ่มันบ่ได้ที่กัน
แม่นแม่นแม่น
ลำบากโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้บ่ได้โทรหาเนี่ยนะ
เตท่วงวะ
แม่นทายไปบ่ได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
โอเค
โทรหาให้เราหาโทรเลยต้องเราต้องโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเพียมาเบื้องเพียขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอามาเรานี่
นับเอา
นับเบิ่งเด้อ
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่าย้ำเอาบ่คือเก่า
เอา
เอาอันนี้ทอนหมู300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนบ่ไปยังสัก20,000หมื่นเพิ่นก็ได้ซั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก 200ก็ได้คือผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องครับเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ <laughs> พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเหี่ยงวันละ20,000พุ่นนะไอ้ว่าได้ตลอดคนลือคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับมึงครับพ่อ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุกหัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่านี่1
แม่นครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทอน
ไล่เบิ่งเด้อบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเค
ครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม